ผักขี้เหล็กกำลังขึ้นอ่อนๆค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวแม่เพ็ญจะเก็บไปทำชา ยอดอ่อนมากเลย กำลังขึ้นค่ะ แก้ท้องผูกดีที่สุด ดีมากๆเลย ต้นใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆ แต่ว่ามันเอาไม่ถึง ต้นขี้เหล็กค่ะ ใหญ่มากเลย
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้แม่เพ็ญจะพาเพื่อนๆ ชมบรรยากาศบนเขาค่ะกำลังเดินลงเขาฟังเสียงนก เสียงธรรมชาติ นกมันคุยกัน แล้วก็ชมดอกไม้ป่า ผลไม้ป่าไปในตัวค่ะเพื่อนๆ ชอบมากเลยค่ะ มีทั้งผักมีทั้งผลไม้ทิวทัศน์สวย บรรยากาศก็ดีแม่เพ็ญก็เลยอยากจะแนะนำขอเสนอคลิปธรรมชาติของนอร์เวย์ให้เพื่อนๆได้ชมด้วยค่ะ
คนเดินเยอะมากเลยค่ะ ส่องไปนี้แม่เพ็ญกำลังจะลงอะค่ะ ได้ขึ้นไปดูลาดราวไปดูผักก็ได้ผักมา ส่วนหนึ่ง ก็มีหลายผักโอ้ย ลื่นค่ะเพื่อนๆโอ้ยถนนมันชันมากๆถนนชันแล้ว มันเป็นหินกรวดเล็กๆแล้วมันทำให้ลื่นนะคะเพื่อนๆอันตรายมากเลย เดินไม่ดูทาง ล้มโหย แม่เพ็ญเคยล้มค่ะ หินขูดเลือดออกทันที <laughs> ตอนนี้ก็กำลังเดินลงเลยถ่าย บรรยากาศขาลงให้เพื่อนๆได้ชมด้วย ฟังเสียงนกสิคะเพื่อนๆ เสียงนกเสียงธรรมชาติ เสียงนกร้องเพราะมากเลยค่ะ เสียงเขาคุยกัน แม่เพ็ญเดินลงก็เลยถ่ายให้เพื่อนๆได้ชม ด้วยเป็นเพื่อนกันค่ะ เป็นเพื่อน ลงด้วยกัน เดี๋ยวต้องดูทางด้วยค่ะ ว่ามันเดินยาก ถนนชันมากเส้นทางชันมาก คนเดินเยอะเลย เพราะว่าบรรยากาศดีคนนอร์เวย์เขาไม่ค่อยมีบรรยากาศดีๆอย่างนี้ค่ะ พอแดดออกแล้วคนก็จะรีบออกมา รับแสงแดดแสงลมแสง แห่งความสุข <laughs> โหเดินยากเดินยากมากดูถนนสิคะเพื่อนๆเดินยากมากเลยแม่เพ็ญต้องดูทางด้วยค่ะ ไปถึงไหนก็มีแต่คนเดินกับหมามั่งเดินกับเพื่อนบ้าง นี่ก็คือ ดอกสนค่ะเพื่อนๆดอกน่ารักสีแดง สวยงามมากเลยค่ะ ธรรมชาติในป่าค่ะเพื่อนๆอันนี้เป็นดอกสนต้นสน เสียงนกก็ร้อง หรือว่าพูดคุยทักทายกัน เนี่ยค่ะดูใกล้ๆเลยดอกสนต้นสน ดอกเล็กๆสีแดงสวยงามมากเลยค่ะ ธรรมชาติที่นอร์เวย์สวยงามมากเกิดเองขึ้นเอง ถ่ายดูต้นใหญ่สูงใหญ่มากค่ะ ดอกเต็มต้นเลยค่ะ เสียงธรรมชาติเสียงนก อยากให้เพื่อนๆฟังเสียงนกค่ะเขาคุยกัน บนนี้ก็จะเป็น ร้านเป็นคาเฟ่กลางป่าบนภูเขา ที่แม่เพ็ญกับคุณลุงได้มานั่งเมื่อคราวก่อนนู้นนะคะ เขาจัดงานต้อนรับหน้าร้อนหน้าร้อนใกล้จะมาถึง วันนั้นอากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครึ้มแต่วันนี้อากาศดีค่ะเพื่อนๆและดอกไม้กำลังออกมา ธรรมชาติสวยงามมากเลยค่ะ แม่เพ็ญกำลังจะเดินลงก็เลยถ่ายลงมาเรื่อยๆส่วนดอกสีเหลืองที่เห็นข้างหน้านี้ทั้งสองฝั่งทางเนี้ยค่ะเพื่อนๆก็จะเป็นต้นผักกุ่มที่กินได้ค่ะ ผักกุ่มก็จะเยอะมากเลย ทิวทัศน์สวยงามด้วยค่ะคนเดินเยอะเลยค่ะเพื่อนๆไปทางไหนก็มีแต่คน อยากจะถ่ายคนเดียวก็ถ่ายไม่ได้เพราะว่า <laughs> คนมันเยอะ <laughs> แต่ก็ถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูธรรมชาติไปด้วยค่ะ ต้นผักกุ่มในป่า ผักป่าธรรมชาติคนไทยรู้หมดว่า อันไหนกินได้อันไหนกินไม่ได้ งามมากเลยค่ะเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นดอกซากุระดอกตุ่มๆเนี่ยค่ะ ดอกซากุระป่า เสียงคนเขาหัวเราะกัน ซากุระป่ามันยังไม่บานกำลังตุ่มๆอยู่ พอบานออกก็ไม่กี่วันเดี๋ยวมันก็ร่วงค่ะเพื่อนๆสวยงามมากค่ะ ธรรมชาติสวยงาม แล้วเป็นก็เดินลงมาเรื่อยๆค่ะ มาถึงข้างล่าง แต่ยังไม่ล่างสุดค่ะเพื่อนๆ นี่ก็คือดอกซากุระเหมือนกันค่ะ อันนี้ก็บานแล้วค่ะเพื่อนๆเนี่ย กำลังจะบาน ธรรมชาติที่นอร์เวย์สวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ ส่วนที่เห็นดอกสีเหลืองนั้นก็มีดอกผักกุ่มค่ะ มันเป็นผักกุ่มทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆ กินไม่หวาดไม่ไหวค่ะ คนไทย เยอะแค่ไหนก็กินไม่หมด เพราะว่าป่าเขาเยอะค่ะ สวยงามและกินได้ด้วย มีแต่ผักกุ่มทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ป่าผักกุ่มทั้งนั้น นึกถึงสมัยเป็นเด็กไปปีนหาต้นมันยากมากเลยค่ะ มาที่นอร์เวย์นี้เยอะมาก กำลังบานกำลังงาม ถ้าเก็บก็เก็บได้แล้วก็กินได้ กำลังหวานเลยค่ะ น้ำหวานจะเยอะนะคะเพื่อนๆ ผักกุ่มนี้น้ำหวานเยอะมากเลย แล้วดอกมันก็จะมัน อร่อยมากเลย นี่ก็คือธรรมชาติของนอร์เวย์ค่ะ ดูป่าผักกุ่มสิคะเพื่อนๆให้ดูแต่ป่าผักกุ่ม เพราะว่าช่วงนี้มันเยอะค่ะ บรรยากาศดีมากเลย ดอกไม้กำลังงาม ดอกผักกุ่มประดับ ป่า ประดับด้วยป่า สวยงามค่ะ ให้ฟังเสียงนกค่ะเพื่อนๆ เสียงนกร้อง ฟังแล้วมีความสุขมากค่ะ